สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สบายดีไหมเอ่ย ส่วนคุณแม่ก็เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เอ่อวันนี้ก็วันจันทร์เนาะ นี่เด็กๆก็ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้คุณแม่มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง หรือมาถามทั้งถามทั้งเล่าแหละ อืม มีใครเคยเตรียม เงินเหรียญแบงค์ย่อยเอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนเหมือนคุณแม่บ้างนะคะ มาดูว่าคุณแม่เตรียมไว้ยังไงและแยกไว้แบบไหนปะปะไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเงินเหรียญเนาะคุณแม่จะเก็บไว้ในกระปุกอย่างนี้เนี่ย แม่จะไม่ค่อยได้ไม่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 ได้ใช้เหรียญเท่าไหร่ พอมีเหรียญปุ๊บแม่จะมาเก็บไว้อย่างนี้เลย พอตอนเช้ามาก็ควักควักให้ สองหน่อคนละสี่สิบบาทไปโรงเรียนทุกวันนะเพื่อนๆนะบางวันก็เหลือกลับบ้านบางวันก็ไม่เหลือนะเพื่อนๆนะแล้วแต่ว่าเออเขาจะกินอะไรอะนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบงค์ยี่สิบนะเพื่อนๆ คุณแม่ก็จะคัดเฉพาะแบงค์ใหม่ๆเอาไว้อันนี้ก็หนึ่งพันนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบงค์ห้าสิบบาท อันนี้ก็หนึ่งพันนะเพื่อนๆส่วนอันนี้จะเป็น เหรียญสองบาทนะเพื่อนๆคุณแม่ก็จะแยกเอาไว้ต่างหาก แต่ถ้ามันเยอะมากๆก็จะเอาไปเข้าแบงค์ให้ลูกนะเพื่อนๆนะ แม่ก็จะแยกไว้แบบนี้เนาะ